尊敬的各位领导、各位来宾，大家好。สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่าน ในยุคที่โลกของเรานั้นได้เชื่อมโยงกว่ามากกว่าที่เคยเป็นมา ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศนั้นจึงไม่ใช่เรื่องไกลตัวที่เกี่ยวข้องกับนักการทูตหรือว่าระดับผู้นำประเทศเท่านั้นนะคะ แต่ว่าเกี่ยวข้องกับพวกเราทุกคนค่ะ โดยเฉพาะคนรุ่นใหม่ที่กำลังเรียนรู้ ทำงาน และใช้ชีวิตท่ามกลางโลกที่เปลี่ยนแปลงไป ประเทศไทยและสาธารณรัฐประชาชนจีน มีความผูกพันกันมาอย่างยาวนาน ทั้งในเรื่องของประวัติศาสตร์ เศรษฐกิจ สังคม วัฒนธรรม ไปจนถึงระดับประชาชน คำว่าจงไทอี้เจียชิน จีนไทยใช่อื่นไกลพี่น้องกัน คำกล่าวนี้ไม่ได้แสดงออกถึงเชิงสัญลักษณ์เท่านั้นนะคะ แต่ว่าสะท้อนถึงความสัมพันธ์ระหว่างชาวจีนและชาวไทยที่มีความผูกพันกันอย่างยาวนาน ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันค่ะ ในโลกของยุคดิจิทัล เศรษฐกิจสร้างสรรค์ และการสื่อสารที่ไร้พรมแดน ชาวจีนและชาวไทยรุ่นใหม่กำลังมองหาความสัมพันธ์นี้ในมุมมองที่แตกต่างกันออกไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งในเรื่องของโอกาส ความท้าทาย ตัวตน และบทบาทของพวกเราที่จะมีร่วมกันในอนาคตค่ะ ประเทศไทยและประเทศจีนมีความสัมพันธ์ทางการทูตมายาวนานกว่า ห้าสิบ ปี นับตั้งแต่การสถาปนาความสัมพันธ์ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบแปด แต่ในความเป็นจริงแล้ว ความผูกพันของทั้งสองประเทศนั้นมีรากฐานยาวนานกว่าหลายร้อยปี ทั้งด้านการค้า วัฒนธรรม และสายสัมพันธ์ของประชาชน จงไทอี้เจียชิน จีนไทยใช่อื่นไกล พี่น้องกัน สะท้อนถึงความสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นมาจนถึงปัจจุบัน ไทยและจีนมีการแลกเปลี่ยนเยือนระดับผู้นำอย่างสม่ำเสมอ ผู้นำทั้งสองประเทศยืนยันจุดยืนในการเคารพอธิปไตยซึ่งกันและกัน และสนับสนุนการไม่แทรกแซงกิจการภายใน จีนถือเป็นหุ้นส่วนเชิงยุทธศาสตร์ที่สำคัญของไทย ขณะที่ไทยเองก็มีบทบาทสำคัญในฐานะศูนย์กลางของภูมิภาคอาเซียน กิจกรรมความร่วมมือเป็นรูปธรรมที่ปลูกฝังคนรุ่นใหม่ในภูมิภาคร่วมมือกันมากขึ้น มีหลายโครงการ เช่น กิจกรรมค่ายนักธุรกิจเยาวชนประเทศลุ่มแม่น้ำโขงในช่วงปลายปีที่ผ่านมา ณ เมืองลี่เจียง มณฑลยูนนาน โดยมีนักธุรกิจเยาวชนและผู้แทนองค์กรกว่า แปดสิบ คน จาก หก ประเทศลุ่มแม่น้ำโขง รวมถึงจีน เพื่อร่วมหารือเกี่ยวกับโอกาสใหม่ พร้อมเปิดตัวฐานข้อมูลความร่วมมือนักธุรกิจเยาวชนลุ่มแม่น้ำโขง และเวิร์กช็อป ที่รวมทรัพยากรและความต้องการของวิสาหกิจ และธุรกิจของแต่ละประเทศ โดยผ่านช่องทางออนไลน์ เพื่อการจับคู่ทางธุรกิจการค้าที่เหมาะสม
เมคอัพ แล้วก็มันก็เหนื่อยเหนื่อยตรงที่ว่าเอามาถึงปุ๊บเราต้องจัดเตรียมให้เรียบร้อยเหมือนกันแล้วก็ take care
กิจกรรมความร่วมมือทางวัฒนธรรมแม่โขงล้านช้างในมณฑลยูนนาน
ในห้องนี้ห้องสอนเด็ก เขา แต่นี่คือ
ส่งเสริมให้เยาวชนคนรุ่นใหม่
ของชนเผ่านา
ทั้งจีนและไทยเข้าใจวัฒนธรรมและสังคมกันอย่างลึกซึ้งมากขึ้น
อ๋อ ใช่เป็น
ในฐานะคนรุ่นใหม่ ครูแอน ครูชาวไทย นอกจากจะเป็นอาจารย์ประจำมหาวิทยาลัยในนครคุนหมิงมณฑลยูนนานแล้ว ยังทำหน้าที่เป็นสะพานเชื่อมมิตรภาพระหว่างสองประเทศค่ะ
ปล่อย ฟัง 再转 ฟัง แล้วก็ล้าง过来
มากค่ะ
อ่าชอบชอบลำเหนือ
ชอบลำเหนือ
อ่า อันนี้เขาเป็นสาวเหนือ
สาวเหนือใช่ไหม
อ่าสาวเหนือ
มาจากที่ไหนคะ
เอ่อดิฉันมาจากมณฑลยูนนานค่ะ
อ๋อ ก็เลยชอบเรื่องนี้เลยนะคะวัฒนธรรมคล้ายคลึงกันมาก ก็เลยชอบใช่ไหมคะ
ชอบค่ะ
นอกจากเป็นอาจารย์แล้วที่จริงเราก็ต้องเป็นสะพาน
ค่ะ อืม
มิตรภาพของไทยจีนอันนี้มันเป็นสิ่งที่สำคัญมาก
ก็ถือว่าเป็นทำหน้าที่เป็นทูตวัฒนธรรมเนาะระหว่างสองประเทศนะคะแล้วก็รวมถึงเพื่อนบ้านของเราด้วยแถบอาเซียนที่อยู่ในภูมิภาคนี้ด้วยนะคะที่เขามาเรียนภาษาไทยเนี่ยเขาจะนำความรู้เหล่านี้ไปต่อยอดประกอบอาชีพเป็นอะไรบ้างอะคะอาจารย์
อ่าใช่เป็นทูตวัฒนธรรมใช่ ใช่ ใช่ใช่ นักศึกษาที่ที่ที่จบจากเราไปใช่ไหมคะส่วนใหญ่เขาก็จะไปประกอบอาชีพอย่างเช่นสอบข้าราชการในประเทศจีนแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะทำในอาชีพของเรื่องของการล่ามการเป็นมัคคุเทศก์แล้วก็ในเรื่องของ
จบใช่ค่ะ อืม ค่ะ
บริษัทการค้าระหว่างประเทศนะ
ค่ะ
จริงๆว่าดิฉันอยาก เป็นล่าม
ค่ะ
ล่ามในเรือนจำ
อ๋อในเรือนจำ
ใช่ ใช่ใช่
ทำไมคะ
ถ้า ตำรวจจับคนร้ายดิฉันจะไป
อ๋อ
คุยกันกับคนร้ายแล้ว
อืม
อำนวยความสะดวก แก่ตำรวจ
อืม นอกเหนือจากภาษาไทยเราชอบอย่างอื่นเกี่ยวกับประเทศไทยไหมคะ
เอ่อชอบบรรยากาศของสังคมไทย
อ๋อ
สบายสบาย
อ๋อ
ใจเย็นๆ
อ๋อค่ะ ค่ะ
ดิฉันอยากเรียนต่อที่ไทยแล้วสมัครมหาวิทยาลัยนเรศวรอยากเรียนต่อภาษาไทยอืม แล้วแล้วถ้าหากจบก็อยากเอ่อเรียนต่อปริญญาเอกของเอ่อที่ไทยค่ะ
อ๋อค่ะจบแล้วก็วางแผนจะทำงานที่ไทยหรือว่ากลับมาที่จีนคะ
อืมก็ได้ค่ะแต่ว่าอยากเอ่อทำงานที่ไทยมากกว่าค่ะฉันเป็นคนที่ชอบภาษามากๆแล้วชอบวัฒนธรรมไทยมาก ก็เหมือนเอ่อมีวาสนามากๆเหมือนกับไทยเลย อืมอาจารย์ตั้งชื่ออเจ้า แล้ว หนูจะไปเรียนต่อที่พิษณุโลกเพราะมหาวิทยาลัยนเรศวรอยู่ที่พิษณุโลก
ค่ะ
ก็ก็แล้ววันหน้าก็ไปสองแคว้นแล้ว
อ๋อ
<laughs> ก็เป็นอเจ้าจริงๆแล้วค่ะ
อ๋อ
ขณะเดียวกัน ไทยและจีนมีโครงการแลกเปลี่ยนนักเรียน นักศึกษา และบุคลากรทางวิชาการ มีบทบาทในการส่งเสริมการเรียนรู้ภาษาและวัฒนธรรมจีน ให้โอกาสเยาวชนรุ่นใหม่ไทย ต่อยอดองค์ความรู้ด้านภาษาจีน เพื่อความเข้าใจวิถีวัฒนธรรมจีนอย่างลึกซึ้ง และต่อยอดสู่การพัฒนาสาขาอาชีพในอนาคตอย่างต่อเนื่อง
อืมครับเพราะว่าอย่างที่ทราบกันดีครับว่าตอนนี้จีนก็แบบโหเศรษฐกิจเขาใหญ่มากแล้วแบบว่าเรื่องของสิ่งของต่างๆก็คือนำเข้ามาที่ไทยเยอะมากแล้วคนจีนหลายๆคนก็คือย้ายไปที่ไทยหลังจากโควิดอะครับ ก็ผมรู้สึกว่าเรื่องของโอกาสทางการหางานเองหรือว่าเรื่องของโอกาสการใช้ภาษาเองก็มีมากขึ้นฉะนั้นผมคิดว่าภาษาจีนเนี่ยมันค่อนข้างสำคัญนะครับ
จีนถือเป็นคู่ค้าอันดับต้นๆของประเทศไทยมาอย่างต่อเนื่อง มูลค่าการค้าระหว่างสองประเทศนั้นมีแนวโน้มเติบโตแม้ในช่วงที่เศรษฐกิจของโลกเผชิญกับความท้าทาย นอกจากนี้ยังมีโครงการความร่วมมือขนาดใหญ่อันนำไปสู่การพัฒนาในอนาคตที่ครอบคลุมทั้งคนรุ่นใหม่ ไม่ว่าจะเป็นบทบาทของจีนในการสนับสนุนการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานของไทยและการเชื่อมโยงในระดับภูมิภาคในระยะยาว เช่น เมกะโปรเจกต์ โครงการรถไฟความเร็วสูงไทยจีน เป็นความร่วมมือขนาดใหญ่ที่สุดระหว่างไทยกับจีน ในการสร้างรถไฟความเร็วสูงสายกรุงเทพหนองคาย โดยมีเป้าหมายเชื่อมต่อการคมนาคมของไทยเข้ากับจีนตอนใต้ผ่านประเทศลาว และเป็นส่วนหนึ่งของแนวคิด บี อาร์ ไอ หรือ Belt and Road Initiative โดยจีนถ่ายทอดเทคโนโลยีระบบรถไฟความเร็วสูง ไทยรับผิดชอบการลงทุนและการบริหารโครงการ ขณะเดียวกันยังร่วมมือกันพัฒนาบุคลากรไทยด้านวิศวกรรมและระบบราง ที่ช่วยลดต้นทุนโลจิสติกส์ของประเทศ เพิ่มศักยภาพไทยเป็นศูนย์กลางการคมนาคมของอาเซียน กระตุ้นเศรษฐกิจตามแนวเส้นทางรถไฟ ขณะเดียวกันยังมีความร่วมมือด้านการออกแบบ การก่อสร้าง และอบรมบุคลากร รถไฟทางคู่ และระบบรางอื่นๆ ที่ช่วยยกระดับโครงสร้างพื้นฐานด้านการคมนาคมของไทยในระยะยาวด้วย จีนเป็นหนึ่งในนักลงทุนรายใหญ่ในพื้นที่ อี อี ซี หรือเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกของไทย มีโครงการลงทุนในอุตสาหกรรมเป้าหมาย ไม่ว่าจะเป็นยานยนต์ไฟฟ้า อิเล็กทรอนิกส์อัจฉริยะ ปิโตรเคมี และพลังงาน เกิดการถ่ายทอดเทคโนโลยีขั้นสูงจากจีนสู่ไทย เพิ่มการจ้างงาน และพัฒนาทักษะแรงงานไทย อีกทั้งยังเชื่อมโยงระหว่างห่วงโซ่อุปทานของไทยและจีนด้วย ขณะที่ด้านสาธารณสุขและวิทยาศาสตร์การแพทย์ให้ความร่วมมือกันด้านการแพทย์แผนปัจจุบันและแพทย์แผนจีน แลกเปลี่ยนองค์ความรู้ บุคลากร และการวิจัย โดยช่วงวิกฤตที่ผ่านมา ไทยและจีนให้ความช่วยเหลือด้านอุปกรณ์การแพทย์ซึ่งกันและกัน ไม่เฉพาะแค่ด้านเศรษฐกิจหรือการเมืองระหว่างรัฐเท่านั้น แต่ด้านประเพณีนั้น ก็ยังกลายเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมไทยโดยรวมด้วย วัฒนธรรมและคนไทยเชื้อสายจีนก็เป็นส่วนหนึ่งของสังคมไทยมาอย่างยาวนาน อันมีบทบาททางด้านเศรษฐกิจ วัฒนธรรม และการศึกษา ไม่เพียงแต่ประเพณีชาวไทยเชื้อสายจีนเท่านั้น แต่นี่ยังเป็นรากฐานอย่างลึกและเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมไทยโดยรวมด้วย วัฒนธรรมการค้าขาย ทำมาหากิน แนวคิดด้านกตัญญู ที่ผสมผสานกับวัฒนธรรมของไทยและจีน จนหลอมรวมเป็นวัฒนธรรมอันทรงคุณค่าในยุคปัจจุบัน ท่ามกลางการเปลี่ยนแปลงของโลก ไทยและจีนยังคงยึดหลักความร่วมมือ ความไว้วางใจ และมิตรภาพ เพื่อประโยชน์ร่วมกันของประชาชนทั้งสองประเทศ